เขาคุยกับแม่ปุ้ยละสรุปว่าไม่ <laughs> รู้ละว่าเพจอะไรเวไหน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องของเรา คือไร้สาระ ไม่ได้เคลียร์เลยฮะไม่จำเป็นต้องเคลียร์ไม่มีเวลาเคลียร์ไร้สาระ โอ๊ยถ้าไม่ถ้าอยากได้คืนก็ไม่ให้แต่แรกหรอกค่ะ การทำนางงามเนี่ยต้องมีสติต้องใจรักได้อย่างเดียวที่ได้มหาศาลมากคือได้หน้า ทำไปเจ็ดชั่วโคตรเลยดีไหม คู่แข่งอื่นก็รู้จักกันหมดอ่ะ เออ
ปีนี้ค่ะความกดดันมันขนาดไหนคะพี่ปุ้ย
ก็จะบอกเลยว่าพอเราอยู่อย่างวงในเราอยู่ตรงนี้เราจะรู้ว่าเราไม่กดดันเลย คนทั่วไปเนี่ยจะรู้ว่าแอนโทเนียทำไว้ high bar ดีมาก
ค่ะ
แต่เรานะรู้ว่าทำอย่างไรให้มันไปถึงจุดนั้น อืม
แล้วเราจะไปเราจะทำยังไง
ก็สิ่งเดียวเลยคือสำหรับโอปอบอกแม่ปุ้ยบอกเลยว่าไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นทำว่าวันนี้จะทำให้ดีที่สุด
อ่า
วันนี้คือประเทศไทยเนี่ยฉันจะต้องดึงประเทศไทยของฉันให้คนทั้งโลกรู้จักจบ ถ้ามันคิดเยอะมันจะสูญเสียความเชื่อมั่นหรือความเป็นตัวของตัวเองไป แต่เราคิดว่าโอปอคิดว่าฉันลืมตาวันนี้ประเทศไทยต้องดังที่สุดคือจบละ
อ่า พี่ปุ้ยมีในใจไหม top ไหนดี top ไหน
ถ้าหวังว่า top เหรอฮะก็หวังมงนะ
อ่า
เออ
เพราะว่าเมื่อกี้น้องก็
เพราะความ
ใช่
มั่นใจสูง
เพราะว่าเราฝึกหนักในทุกมิติคือ มันฝึกหนักเกินกว่าที่จะบอกว่าเออหวังเข้า top ห้าก็ดี top สิบก็ดีไม่ใช่เราเราฝึกแบบเลือดเนื้อเลือดเนื้อจริงๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราไปด้วยความหวังเต็มร้อย
ใช่เราก็หวังมงจริงค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์กันที่คุณแม่แบบ
ก็เราไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เราแค่คิดว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเป้าหมายของเราคือมงสามแต่ถ้าเกิดความผิดพลาดไม่ได้เลยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะเราทำดีที่สุดแล้วแต่ถ้าเรายังทำไม่ดีที่สุดเนี่ยแล้วเรามาพูดว่าหวังได้มงหวังได้มงมันไม่ใช่ หวังแล้วได้ไม่เป็นไรหวังแล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราทำให้ดีที่สุดอย่างน้อยระหว่างการเก็บตัวตลอดหนึ่งเดือนเกือบหนึ่งเดือนเนี่ย ประเทศไทยคนไทยก็ต้องมีความสุขกับการเชียร์โอปอเชียร์มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
ต้องดีด
คือถ้ามันดีดแล้วมันไม่ใช่ตัวเองเนี่ยผิดที่ผิดทางเนี่ยคือตุ๊บ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทำอย่าหาทำเราได้รับโจทย์มาแล้วว่าเป็นตัวเองให้มากที่สุด
ก่อนหน้านี้มีเพจออกมาเขียน อักษรย่อว่าแบบเวทีนางงามนึงยังจ่ายรางวัลนางงามไม่ครบเนี่ยมันก็
เขา เขาคุยเขาคุยกับแม่ปุ้ยละสรุปว่าไม่
โดน
<laughs> รู้ละว่าเพจ อะไรเวไหนแต่ก็ไม่ใช่เรื่องของเรา
อ่า
นะคะแต่ว่าที่ที่ออกไปเขียนเนี่ยเพราะมันมีคนแท็กมาถามแท็กถามก็ต้องตอบ
ค่ะ
เนี่ยนางงามอยู่กันเต็มไปถามสิคือไร้สาระมันจะมีอย่างเงี้ยทุกปีมันจะมีแบบ คือคือไม่ไม่รู้มีประเด็นอะไรอ่ะหรือบางทีก็มีประเด็นนางงามคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาก็เป็นพวก อยู่ว่างๆอาจจะว่างก็ไม่เป็นไร
มีเรื่องอะไร แล้วพุ่งเป้ามาที่แม่ตลอดเลยแม่คิดว่า
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในจุดถ้าอันนี้มองในมุมที่ดีนะคะอาจจะเป็นจุดที่ว่าเราเนี่ยคือเป็น TPN นี่แหละ เราทำเวทีหลากหลายมากมายถ้าเราเป็นเวทีเล็กๆน้อยๆเนี่ย ต่อให้จะพูดยังไงอยากจะมีแสงบ้างเขาก็คงไม่สนใจ อันนี้เรื่องจริงอย่างสมมุตินะ ง่ายๆเลยจัดเวที ลองสิลอง MUT จัด drop ไปนิดเดียวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตแต่บางทีแม่ปุ้ยดูแม่ปุ้ยบอกอ้าวนี่ไม่เห็นมีใครด่าเลยดูดีสู้ฉันไม่ได้นะ การลงทุนหรืออะไรก็ตามเนี่ย แน่นอนบางทีเราก็ไม่ว่าเขาเพราะว่าบางทีเนี่ยเวทีทั่วๆไปเขาจัดให้ดูก็บุญแล้วเราก็คิดอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่คนนี้ว่าไม่ใช่เราใช่ไหมคะไม่ใช่เวทีเรา
ไม่ใช่
ก็คือคุณจากทางนั้นแหละที่เขาแชร์
ใช่ ก็สงสัยไงพัฒนายเราก็สงสัยเออ
อย่างทาง อ่าอินฟลูท่านหนึ่งได้ออกมาแบบตอบโต้กับแม่แบบขอคืนเงินอะไรอย่างเงี้ยแม่แม่ได้เคลียร์ตรงนั้นหรือยังครับ
ไม่ได้เคลียร์นะคะไม่จำเป็นต้องเคลียร์ไม่มีเวลาเคลียร์ไร้สาระ แล้วก็ไม่ใช่แล้ว
ถ้าเขาอยาก เขาอยากจะคืนเงินแม่อย่างเงี้ยแม่จะ
ก็ไปทำบุญเพราะว่าไม่ได้เป็นค่าจ้างเออวันรับก็เห็นรับอย่างดีแต่อย่างว่าแหละเราก็ไม่ได้พูดนะเรื่องนี้อย่าไปว่าเขา เขาไม่ได้มาขอเขาไม่ได้มาอะไรเลยเขาบินมาตอนนั้นเขาก็มาความหวังของเด็กคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นอาจจะยังไม่ดังเท่าตอนนี้เขาอยากมาสัมผัสเรื่องราวในกองมาดูซิว่า MUT มันเป็นยังไงมันโปร่งใสไหมเราบอกมาเลยลูกเพราะว่าเราอยากให้มาเห็นทุกขั้นตอนว่าการทำงานของเราเป็นอย่างไรโปร่งใสหรือไม่มีการล็อบบี้กรรมการไหมมีการซื้อตำแหน่งซื้อกรรมการหรือไม่เขาก็น่ารักนะเขาก็มาอยู่ในกองมาในกองเรามีความสุขทีเนี้ยพอเขาก็มาเล่าอะไรให้ฟังหลายอย่างเนาะเล่าเรื่องของคนอื่นทีนี้ เราก็เอ็นดูนางแหละ นางก็จะกลับอะความเป็นเหมือนเราเป็นแม่คนนึงอะโถเอ้ยเด็กก็จะกลับบ้านแล้วอะเขาไปปาร์ตี้กับของพวกเรานี่แหละ ก็เลยฝากค่าขนมเล็กๆน้อยไปให้ระหว่างเดินทางแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
คือไม่ไม่ไม่ว่า
ไม่ได้ประเด็น
ยืนยันว่าไม่ได้อยากไม่ได้อยากได้เงินคืนไม่
โอ๊ยถ้าไม่ถ้าอยากได้คืนก็ไม่ให้แต่แรกหรอกค่ะเออชัดเจน ให้ก็คือให้ให้ด้วยน้ำใจแล้วก็บอกตรงนี้ด้วยว่าอย่าไปอะไรเพราะเขาก็ไม่ได้ขอ เหมือนกับว่าเด็กจะกลับบ้านเราบอกเอ้ยเอาเอาลูกเอาติดสตังค์ติดตัวไปหน่อยแค่นั้นเอง
เสียความรู้สึกไหมคะพอเจออะไรแบบนี้
อืม ก็ไม่เสียหรอกค่ะเพราะว่าเราก็มีมองได้หลายๆมุมเพราะมันอายุก็เยอะแล้วเนาะแก่แล้วไม่เสียความรู้สึกง่ายๆหรอกก็มองว่าอันนี้แหละเป็นธรรมชาติของคน มนุษย์เป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายืนนิ่งๆเรารู้ว่าตัวเราทำอะไรจบ อืม
แล้วเรื่องเรื่องข่าว
แล้วแล้วอย่างนี้เขาจะ แล้วอย่างนี้แบบเขาจะแบบว่าสามารถ
ฮะ
เชียร์ไทยแลนด์อะไร
โอ้ยเขาเชียร์ได้เขาก็ไม่ได้เป็นทำผิดคิดร้ายอะไรเขาก็เชียร์ได้แหละเชียร์ได้ทุกเวทีแม่ปุ้ยจะบอกเลย
ก็คือเราก็ไม่ได้ปิดกั้นเขาใช่ไหมห้าม
คือมันปิดกั้นเพื่ออะไรคือแม่ปุ้ยว่าที่บางทีเราเอ่อสติสตังเพี้ยนๆกันไปเนี่ยเพราะอะไรวะความรักความรักในตัวนางงามที่เราเชียร์ แม่ปุ้ยตั้งเกณฑ์ทุกปีปีนี้คนที่เชียร์โอปอลรักฉันมากเลยอ่ะ คนที่เชียร์คนนึงก็เกลียดฉันมากเลยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกปีคนรักคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดาใน มันเป็นเรื่องของคนเรื่องของกิเลสคน
เป็นนิมิตหมายอะไรเปล่าว่าแม่ปุ้ยจะจัดเวที
ก็มีคุยกันค่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราพร้อมเราจะดูให้แล้วก็เเขามาเพื่อชื่นชมมุกชื่นชมไทยแลนด์เขาบอกเลยว่านางงามของ TPN เนี่ยเขาเขาเขายอมเลย เรื่องวินัยเรื่องการ respect ผู้คนเรื่องการทำงานกับกองอันนี้เราเรา train หนักมากคุณจะยิ่งใหญ่จะสับจะปังจะอะไรขนาดไหนเนี่ยคุณต้องไปด้วยความมีวินัยไปด้วยความที่ว่าเฮ้ยนางงามไทยเจ๋งว่าคือแบบมีวินัยอะทำงานง่ายพร้อมสู้มีความอดทนอันนั้นคือสิ่งที่เรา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 พูดเลยไปเธอต้องเป็นอย่างนี้
แสดงว่าแม่ปุ้ยก็ได้คุยกับเจ้าของเวทีแล้วมีสิทธิ์ที่จะจัด
คุยค่ะคุย
จัดคอสโมที่ไทยแลนด์
มีมีสิทธิ์เป็นไปได้หมดเลยนะคะเพราะว่าแล้วก็ยังจะมีการร่วมงานกันอีกหลายๆหลายๆอย่างที่มาคุยกันว่าเอ๊ะเวียดนามไทยน่าจะทำอะไรร่วมกันได้ในอนาคต
อ่
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งพี่ปุ้ยลิขสิทธิ์หลายคนลุ้นอยู่ตอนนี้
า
เรื่องเดิม
ยังไงคะหวยออกหรือยัง
เจอก็ถามตลอดเลย
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราจัดการประกวดเนาะค่อยก็จะได้มีการพูดคุยกันเออไปติดตามตอนนั้นว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้
เออ
แม่บิดไปเท่าไหร่แล้ว
เอ่อ อะไรนะไม่บิดค่ะไม่บิดไม่บิด
พี่ปุ้ยมีข่าวว่าพี่ปุ้ยทุ่มสักห้าสิบล้านจริงไหมคะ
อุ้ยตายเอามาจากไหนเขามายืมเลยสี่ห้าสิบล้านเหรอเท่า
มีเสียงข่าวมาจริงๆแม่ว่าแม่
ว่า
ไหร่นะ
ปุ้ยสู้
ห้าสิบล้านเลยพี่ปุ้ยสู้มากเขาบอกงี้
เพราะว่ามีหลายเจ้าที่เขาอยากจะได้แม่ก็สู้ไม่หยุด
ไม่ไม่ไม่ค่ะจะบอกเลยว่าการทำนางงามเนี่ยต้องมีสติ
เออ
นะคะ ให้ดิฉันไปสู้ห้าสิบล้านเนี่ยต่ออะไรต่อปี
ต่อปี
ต่อลิขสิทธิ์แม่ต่อ
อ่าหกปีหรือเปล่า
ต่อปีค่ะต่อปีตอนนี้สี่สิบปีว่าแม่ปุ้ย
ต่อห้าปี
อ๋อต่อปีเนี่ยห้าสิบล้านเนี่ยหนูเอ้ยไปบวชเถอะ
สู้
เพราะว่าเราก็รู้คนที่ทำนางงาม ครูเจนเราอยู่ตรงนี้ใจรักถามว่าได้กำไรไหมทุกคนรู้ดีอ่ะแหมยิ้มอ่อนๆนะคะมันต้องใจรักแล้วก็ทำพอให้ประคองตัวได้อย่างงดงามพอแล้วเพราะว่าธุรกิจนางงามไม่ได้ สร้างเงินอะไรมากมายเลยได้อย่างเดียวที่ได้มหาศาลมาก คือได้หน้า
จริงๆแฟนนางงามก็บอกว่าอยากปีหน้าก็ยังอยากให้เป็นแม่ต่อ
ก็คือ
ค่ะก็รอดูค่ะรอดูค่ะก็มีการประชุมคืออะไรก็ตามแล้วก็มีการประชุมเตรียมงานไว้ไม่ใช่ว่า
อยู่
จะทำหรือไม่ทำเนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวรอดูอย่างเป็นทางการเพราะว่าแต่ว่าแม่แอนเธอก็น่ารัก แม่แอนก็น่ารัก
แม่อยาก
ฮะทำเป็นเจ็ดชั่วโคตรเลยดีไหมเออ
อ่า แล้วรอบนี้ไปจะได้มีโอกาสได้คุยกับแม่
อันนี้
ไม่แต่เด็กก็คุยที่กรุงเทพนะคะเธอก็ยุ่งเลยน่ารักก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
น่าจะได้รู้เมื่อไหร่คะพี่ปุ้ยว่าได้หรือไม่ได้
เพราะว่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่าพูดว่าได้รู้เมื่อไหร่เลยเอาเป็นว่าจะประกาศเมื่อไหร่ว่าได้หรือไม่ได้ดีกว่า
อ่
เนาะ
คู่แข่งคนอื่นน่ากลัวไหมแม่
า
ฮะ
คู่แข่งคนอื่นน่ากลัวไหมคะ
คู่แข่งอื่นก็รู้จักกันหมดอ่ะ
เอาแล
เออ้
วมีกี่เจ้าคะแม่
ฮะไม่รู้
ไม่จริงๆแล้วหลายคนก็มันก็มีข่าวลง ว่าอาจจะมีคนแบบเป็นนายทุนให้แม่ให้แม่แบบนั่งอ่า
นั่งเป็น
แม่
อะไร
คน
พี่
อย่างเงี้
ทำอย่าง
ปุ้ยออก
ยนั่งเป็นคน
เงี้ย
หน้าช่วยออกหน้า
ทำอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
แต่ว่าเขาเป็นนายทุนให้
ย
จริงๆถามว่าเป็นนายทุนไหมมันก็ไม่ได้เป็นนายทุนทุกวันนี้เนี่ยเราก็มีหุ้นส่วนมีบริษัทที่เป็นกลุ่มของเราก็อย่างที่บอกการทำนางงามเนี่ย จะมาแบบว่าทำด้วยกำไรตุ้มตั้มไม่มีอะค่ะมันต้องมีอย่างอื่นมาเสริมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีนายทุนให้ทำไหมถ้าเป็นนายทุนก็ไม่ทำเพราะว่าอะไรรู้ว่าอ่ะเกิดเขาเขาเป็นเจ้าของเงินแล้วเขามาบอกว่าเธอต้องลดสเปคเธอต้องอย่างนู้นเธอต้องเอาคนนี้เธอต้องเอาคนนี้เวทีไม่เอาลดลงมาลดลงมาเปลืองเปลืองเปลือง ใช่เหรอคนโดนด่าคุณตูเพราะฉะนั้นไม่เอาค่ะ
เอ
ก็คือพี่พี่ปุ้ย
อืม
อ
ไอ้นี่เองดีกว่าใช่ไหมคะสู้เองของตัวเองเลย
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าทำแล้วมีคนอื่นมาสั่งให้ทำเนี่ยอันตรายแล้วเผลอๆเนี่ยเราทำไว้ยิ่งใหญ่นะตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เพื่อนๆ เอ็น ดี เลยทุกคนก็ชื่นชมว่าประเทศไทยคือที่สุดแล้วแล้วอยู่ดีๆจะมาให้ตาม by order อย่างนี้มันไม่ใช่
ถามความมั่นใจของพี่ปุ้ยค่ะตอนนี้เรามั่นใจไหมว่าลิขสิทธิ์จะอยู่กับเรา
ถามมั่นใจไหมก็เตรียมงานประชุมกันไปอยู่เรื่อยๆเลยค่ะเนี่ยก็ประชุมแล้วว่าปีหน้ารูปแบบจะเป็นยังไงเออไม่งั้นมันไม่ทันหรอกค่ะ
แสดงว่าไม่ได้เผื่อใจใช่ไหมแม่ว่าแบบถ้าเกิดหลุดมือไปจะยังไงต่อ
เตรียมไว้เรียบร้อย คือแม่ปุ้ยคิดอย่างนี้นะ เตรียมทุกอย่างให้พร้อม ถ้าไม่ทำ ก็คือไม่เห็นมีอะไรเสีย แต่ถ้ามาคาดเดาว่าจะได้ไม่ได้คุยกันอย่างที่บอกอะบางอย่างเนี่ยมันคุยกันไปเยอะแยะไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูประกาศว่าจะได้ทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง
ถ้าปีนี้โอปอลเข้าลึกได้แน่นอนนะแม่เนาะ
ฮะ
ถ้าปีนี้โอปอลเข้าลึกได้แน่นอนเออ
คนละเรื่องธุรกิจก็ส่วนธุรกิจ
แม่ปุ้ยแม่ปุ้ยขามีมีมีเสียงมาบอกว่า
เสียง
ตอนที่
เสียงอีกแล้ว
เสียงกระซิบ
MUT เนี่ย แม่ปุ้ยได้ส่งรูปให้ป้าออสเมลดูว่าอยากได้ใครจริงไหมคะ
จะ เหรอ
ไม่ได้ส่งพี่สองเขาก็ดูคือรูปนี่มันต้องส่งกองใหญ่เขาก็ดูจากรูปกองใหญ่เลยเห็นไหมเห็นไลฟ์หรือยัง จะไปส่งให้เขาดูได้ยังไงเออ
ก็นึกว่าตอนที่ MUT เนี่ยเอ๊ะเราไอ
โน
เขาชอบคนไหนออสเมลชอบคนไหน
เขาดูหมดแล้วคือสิ่งหนึ่งที่ MUT ส่งคือการนำส่งรูปให้เขาเยอะๆแล้วไปเลือกเลยเพราะฉะนั้น สมมุติเขาบอกให้ส่ง portrait หนึ่งรูปแล้วก็ส่งไปเลยยี่สิบรูปเขาก็ได้เห็นยี่สิบทุกมุมทุกอะไรแล้วเขาก็เลือกลง
แสดงว่า แสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยป้าออสเมลจะไม่ได้เห็นรูป
strategy
MUT Thailand ก่อน
เขาก็เห็นตามที่เราได้เห็นส่วนเขาจะไปเห็นกันเองหรือเปล่านั้นเราไม่รู้เออ
โอเค
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ